ค้างอยู่ขั้นตอนที่สองนานมากๆเลย ไม่ไปขั้นตอนที่สามสักที จะแก้ไขยังไง สาเหตุที่ค้างอยู่ขั้นตอนที่สองไม่ไปขั้นตอนที่สามสักที เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ อย่างเช่น ไม่ได้ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ หรือว่าขาดการลงทะเบียนขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปนะคะ ดังนั้นวิธีแก้คือตอนนี้นะคะ ระบบแอปทางรัฐได้ปรับปรุงให้มีปุ่มสมัครสมาชิกขึ้นมานะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่ถึงขั้นตอนที่สามนะคะ ให้เข้าแอปทางรัฐนะคะ เมื่อเข้าแอปทางรัฐแล้วนะคะ ให้กดตรงเข้าระบบนะคะ และจะเห็นปุ่มสมัครสมาชิกตรงนี้นะคะ ให้กดปุ่มนี้และเริ่มดำเนินการสมัครสมาชิกได้เลยนะคะ ดาทำคลิปสอนไว้แล้วย้อนกลับไปดูได้นะคะ หากเราสมัครสมาชิกสำเร็จแล้วจะมีชื่อของเราอยู่ตรงมุมขวาด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้กดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะคะ เพื่อเช็คสถานะว่าเราดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว แต่ปุ่มสีเขียวเนี่ยของบางท่านอาจจะขึ้นคำแต่ละคำไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านอาจจะขึ้นคำว่าเช็คสถานะ บางท่านอาจจะขึ้นคำว่าลงทะเบียน ให้กดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ พอเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเรายังค้างขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง ระบบจะให้ดำเนินการต่อเองค่ะ และเมื่อลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ก็จะถึงขั้นที่สามแบบนี้นะคะ